ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบสอง ชาวเยรูซาเล็มตั้งอาหัสยาโอรสองค์สุดท้องของเยโฮรัมขึ้นครองราชย์ เพราะกองโจรที่เข้ามาในค่ายกับชาวอาหรับได้สังหารโอรสผู้พี่องค์อื่นๆหมดแล้ว อาหัสยาโอรสกษัตริย์เยโฮรัมแห่งยูดาห์จึงเริ่มครองราชย์ อาหัสยา ทรงมีพระชนมายุยี่สิบสองพรรษาเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ และทรงครองราชย์อยู่เพียงปีเดียวในกรุงเยรูซาเล็ม ราชมารดาคืออาธาลิยาหลานสาวของอมรี อาหัสยาก็เช่นกัน พระองค์ทรงดำเนินตามอย่างราชวงศ์อาหับ เพราะราชมารดาสนับสนุนให้ทำผิด และทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามอย่างราชวงศ์อาหับ เพราะหลังจากราชบิดาสิ้นพระชน ทรงยึดราชวงศ์อาหับเป็นที่ปรึกษา ซึ่งนำพระองค์ไปสู่หายนะ พระองค์ทรงทำตามคำแนะนำของพวกเขาโดยเข้าร่วมกับโยรัมโอรสของกษัตริย์อาหับแห่งอิสราเอล ไปรบกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัมที่เมืองราโมทกิเลอาด โยรัมได้รับบาดเจ็บด้วยน้ำมือของชาวอารัม พระองค์จึงเสด็จกลับมาพักฟื้นที่ยิสราเอล เพราะบาดเจ็บจากสงครามกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัมที่ราโมท แล้วอาหัสยา โอรสกษัตริย์เยโฮรัมแห่งยูดาห์ ก็เสด็จลงไปเยี่ยมพระอาการของโยรัมโอรสของอาหับที่ยิสราเอล ในการเยี่ยมครั้งนี้ พระเจ้าทรงนำจุดจบมาสู่อาหัสยา เมื่ออาหัสยามาถึง พระองค์กับโยรัมก็ออกไปพบเยฮูบุตรนิมชี ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเจิมตั้งให้เป็นผู้ทำลายล้างราชวงศ์อาหับ ขณะเยฮูออกกวาดล้างราชวงศ์อาหับ ได้พบกับบรรดาเจ้านายยูดาห์และญาติของอาหัสยาที่รับใช้อาหัสยา เยฮูก็ประหารพวกเขา แล้วเยฮูก็ค้นหาอาหัสยา คนของเยฮูพบอาหัสยาหลบซ่อนอยู่ในสมาเรีย จึงคุมตัวมาให้เยฮูปลงพระชน พวกเขาฝังพระศพของอาหัสยาโดยให้เหตุผลว่า พระองค์ทรงเป็นลูกหลานของเยโฮชาฟัตผู้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสุดใจ ไม่มีใครในราชวงศ์อาหัสยาที่เข้มแข็งพอจะกู้อาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นเช่นเดิมได้เลย เมื่อพระนางอาธาลิยาราชมารดาของอาหัสยาเห็นว่าโอรสสิ้นพระชนม์แล้ว ก็สังหารเชื้อพระวงศ์ของยูดาห์ทั้งหมด แต่เยโฮเชบาธิดาของกษัตริย์เยโฮรัม น้องสาวของอาหัสยาและเป็นภรรยาของปุโรหิตเยโฮยาดา นำตัวโยอาชโอรสของอาหัสยามาจากบรรดาเจ้านายที่กำลังจะถูกฆ่า ไปซ่อนไว้ในห้องนอนพร้อมกับพี่เลี้ยง เด็กนั้นจึงพ้นจากมือของพระนางอาธาลิยา โยอาชซ่อนพระองค์อยู่กับพวกเขาในพระวิหารของพระเจ้าตลอดหกปีที่พระนางอาธาลิยาครองราชย์
หวังว่าท่านจะได้ข้อคิดจากการอ่านสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบสองนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไรหลังจากผมอ่านสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบสองผมได้ข้อคิดว่าคนใกล้ตัวเราจะมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเหมือนกับแม่ของกษัตริย์อาหัสยา มีอิทธิพลต่อกษัตริย์อาหัสยามาก เขาเป็นคนที่ทำให้อาหัสยาทำความชั่ว นี่คือในพระคัมภีร์ฉบับเวอร์ชันหนึ่งอีกฉบับหนึ่งแปลว่าเป็นที่ปรึกษาในการกระทำชั่วนะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งแปลว่าเป็นผู้เสี่ยมสอนให้ทรงกระทำความชั่วร้ายนี่คือแม่ของกษัตริย์อาหัสยานะครับทำให้กษัตริย์อาหัสยาทำชั่วเป็นที่ปรึกษาและเสี่ยมสอนให้ลูกนั้นได้กระทำความชั่วนอกจากนั้นนะครับนอกจากมีแม่แบบนี้แล้ว ญาติญาติและและข้าราชบริพารของบิดาคือพ่อของเขา ก็เป็นที่ปรึกษาของอาหัสยาและนำไปสู่ความพินาศนำไปสู่ความหายนะของพระองค์เหมือนที่เราได้อ่านมาแล้วในข้อที่สี่พี่น้องจึงจะเห็นว่าตั้งแต่แม่ของอาหัสยา ญาติญาติ ของพ่อของเขา ข้าราชบริพารของพ่อของเขา ล้วนแต่เป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่เสี่ยมสอนให้อาหัสยาทำสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นที่ปรึกษาในการกระทำความชั่วของอาหัสยาทั้งสิ้นดังนั้นเมื่ออาหัสยาอยู่รายล้อมด้วยคนประเภทนี้เขาก็เลยกลายเป็นคนประเภทเดียวกันพี่น้องครับ หลักการก็คือเหล็กลับเหล็กได้ฉันใด คนหนึ่งก็รับเพื่อนของตนได้ฉันนั้น เราอยู่ใกล้คนแบบไหนเราก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนแบบนั้น ถ้าหลักการนี้เป็นจริง เราก็ควรจะมีเพื่อนสนิทที่สุด หรือมีคนแวดล้อม ใกล้ตัวของเราคนในครอบครัวของเราคนในคริสตจักรของเราที่เข้มแข็ง และรักพระเจ้านะครับ ตั้งแต่ตอนไหนครับตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กๆหรือตั้งแต่ตอนที่เรามาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆดังนั้นการเลือกคบเพื่อนของคริสเตียนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเรามีเพื่อนที่ดีมีเพื่อนที่รักพระเจ้าก็จะหนุนใจเราให้รักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าถ้าเรามีเพื่อนที่ไม่ดีไม่รักใช้พระเจ้ารักตัวเอง self-center เราใช้เวลากับเขานานๆเราก็จะกลายเป็นไม่รักพระเจ้าไม่รับใช้พระเจ้าและเป็น self-center เหมือนกับเขาดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในการคบคนให้ดีในการที่คนที่อยู่ใกล้ตัวของเรา การอยู่ในครอบครัวที่รักพระเจ้า ก็จะทำให้เด็กๆนั้นมีแนวโน้มที่จะรักพระเจ้า การอยู่ในกลุ่มแคร์ที่เข้มแข็งและอยู่ในโบสถ์ที่กระตือรือร้นเอาจริงเอาจังในการประกาศในการสร้างสาวกในการตั้งคริสตจักร ก็จะดีต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานะเพราะว่าบรรยากาศฝ่ายวิญญาณของเราในที่นั้นๆก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับอย่าเลือกอยู่ในที่ที่ ใดที่หนึ่งเพราะเหตุว่ามันสะดวกสบาย มันอยู่ใกล้บ้าน หรือเราอยู่ที่นั่นเพราะเรามีคนรู้จักหรือเราอยู่ที่นั่นเพราะเราได้รับประโยชน์ทางกายภาพบางสิ่งบางอย่างอย่าเลือกคริสตจักรที่จะไปผูกพันตัวโดยขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้เช่นอยู่ใกล้บ้านสะดวกสบายเช่นมีคนรู้จักหรือเขามีรถรับส่งให้ไปโบสถ์นะโบสถ์นี้อย่าเลือกโบสถ์ เพราะเรื่องเหล่านี้แต่จงเลือก เพราะว่าที่นั่นมีสมาชิกที่รักพระเจ้า มีผู้นำที่เป็นแบบอย่างเอาจริงเอาจังในการรับใช้พระเจ้า เพื่อจะพาตัวของเรา ไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมของคนที่รักพระเจ้า รับใช้พระเจ้า เพื่อชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา และชีวิตฝ่ายวิญญาณของครอบครัวของเรา ก็จะเข้มแข็งจะรักพระเจ้าและจะรับใช้พระเจ้า จริงไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องพาตัวไปอยู่ในที่ที่คนรักพระเจ้าอยู่ที่นั่น ลูกของเราควรจะอยู่ที่ไหนครับ ลูกของเราควรจะอยู่กับเพื่อนๆในคริสตจักรเด็ก หรือเพื่อนๆในกลุ่มยูทีนที่รักพระเจ้า และรับใช้พระเจ้า พ่อแม่ควรจะห่วงชีวิตฝ่ายวิญญาณของลูกหลานของท่าน มากกว่าโอกาสและความสำเร็จฝ่ายโลกของเขาในอนาคต ถูกไหมครับ อย่าเห็นความสำคัญของเรื่องนี้จนละเลย เรื่องที่สำคัญกว่าคือชีวิตฝ่ายวิญญาณ พ่อแม่บางคนก็ห่วงลูกมากเกินไป กลัวลูกจะไม่ฉลาด ก็เลยเอาลูกไปเรียนพิเศษในวันเสาร์ในวันอาทิตย์จะได้เก่งๆ จะได้สอบมหาวิทยาลัยติด โดยหารู้ไหมว่าผู้ที่จะให้ความฉลาดจะให้สติปัญญากับลูกนั้น ก็คือพระเจ้าที่อยู่ที่โบสถ์นั่นเอง อาเมนไหมครับ ก็คือพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ผู้ประทานสติปัญญาให้กับมนุษย์ การที่ลูกของเรา จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เขาไปอยู่ไปเรียนกวดวิชาในวันอาทิตย์จนไม่ได้มานมัสการพระเจ้า แต่การที่ลูกของเราจะประสบความสำเร็จในการเรียนในการดำเนินชีวิตนั้นก็คือการที่เขานมัสการพระเจ้า การที่เขาให้พระเจ้าสำคัญกว่าอย่างหนึ่งอย่างใด อาเมนไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องพ่อแม่ครับจะต้องวางแผนเรื่องนี้อย่างดีอย่างรอบคอบ การเลือกโรงเรียนให้กับลูก จะเอาไปเรียนที่ไหน เขาควรจะไปเรียนในโรงเรียนที่มีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งอยู่ในนั้นด้วย เขาควรจะไปเรียนในจังหวัดไหน จังหวัดที่มีโบสถ์ที่เข้มแข็งอยู่ที่นั่นด้วย เขาควรจะไปเรียนอยู่ในประเทศไหน ควรจะไปอยู่ในประเทศที่ความเชื่อคริสเตียนหรือโบสถ์เข้มแข็ง เพราะว่าจะทำให้เราลูกของเรากลับมาเข้มแข็ง มิฉะนั้นจะเป็นตรงกันข้ามนะครับ ลูกจบมาจากเมืองนอก ลูกได้ปริญญาได้เกียรตินิยม แต่ลูกสูญเสียความเชื่อ จะมีประโยชน์อะไรครับ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าได้สิ่งของฝ่ายโลก แต่สูญเสียจิตวิญญาณจะเอาอะไรไปแลกคืนมาได้เล่า อยากจะบอกให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน ถ้าเห็นความสำคัญของเรื่องลูกของเรา พาลูกไปคริสตจักรเด็กนะครับ เมื่อวันอาทิตย์อย่าทิ้งลูกนอนทีวีเล่นมือถืออยู่ที่บ้าน แต่พาลูกมาที่คริสตจักร และเมื่อมาที่คริสตจักรแล้วอย่าพาขึ้นมาที่โบสถ์ใหญ่ เพราะว่าเขาจะฟังคำเทศนา ของผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องแต่จงพาเข้าไปยังโบสถ์เด็กที่เราได้จัดสถานที่ไว้อย่างงดงามสะอาดและมีคุณครูที่จะสอน พระคัมภีร์ในแบบที่เด็กๆเข้าใจรู้วิธีการที่จะสอนพระคัมภีร์แก่เด็กได้นะครับคริสตจักรเด็กของเราเป็นคริสตจักรเด็กที่ดีและมีคุณภาพดูผู้รับใช้พระเจ้าดูวัยรุ่นหลายคนที่แอคทีฟรับใช้พระเจ้าอยู่ในโบสถ์ตอนนี้ มองย้อนกลับไปสิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเขาอยู่ในคริสตจักรเด็กของเราเขาถูกสร้างชีวิตมาจากคุณครูสอนละวีจนกระทั่งเขาเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเขารักพระเจ้าเขาจบมหาวิทยาลัยเขารับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรตอนนี้และดูคนที่ไม่ได้อยู่ในคริสตจักรดูคนที่พ่อแม่ให้อยู่บ้านเฉยๆไม่มาโบสถ์ในวันอาทิตย์ว่าตอนนี้ลูกของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนลูกของเราเดินกับพระเจ้าไหมก็อยากให้พ่อแม่ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้คนใกล้ตัว มีความสำคัญต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเหมือน แม่ของอาหัสยา เหมือนญาติผู้ใหญ่ของอาหัสยาเหมือนข้าราชการของอาหัสยาคนใกล้ๆตัวเขาทั้งนั้นเลยที่เสี่ยมสอนให้เขาทำสิ่งที่ชั่วร้ายเสี่ยมสอนให้เขานมัสการรูปเคารพในที่สุดเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอะไรครับอยู่ใกล้ใครเราก็จะ กลายเป็นเหมือนคนนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราก็ควรจะอยู่ใกล้คนที่รักพระเจ้า ใกล้คนที่เดินกับพระเจ้าถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะให้ลูกของเราอยู่ในคริสตจักรเด็กที่รักพระเจ้าอยู่ในกลุ่มยูทีนที่เดินกับพระเจ้าเพื่อเราจะปลอดภัยอาเมนไหมครับนี่ก็ให้ฐานเผื่อเด็กๆให้ฐานเผื่อทุกครอบครัวในโบสถ์ของเราด้วยกันอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อทุกครอบครัวในคริสตจักรของเราที่มีเด็กเขาจะตระหนักถึงความสำคัญของการฝึกเด็กในทางที่จะเดินไปเมื่อเติบใหญ่เขาจะไม่พลาดจากทางนั้นคือเขาจะพาเด็กของเขามายังคริสตจักรเด็กและถูกสอนพระคัมภีร์จากคุณครูละวีที่เราได้จัดเตรียมไว้เพื่อเขาจะเติบโตมาเป็นเด็กที่แข็งแรงและกลายเป็นวัยรุ่นที่แข็งแรงไม่เดินตามกระแสค่านิยมที่รุนแรงของฝ่ายโลกและจะกลายเป็นยังโปรที่แข็งแรงในอนาคตขอพระเจ้าโปรดอวยพรคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่จะดูแลชีวิตฝ่ายวิญญาณของลูกหลานห่วงชีวิตฝ่ายวิญญาณของลูกหลานมากกว่าความสำเร็จฝ่ายโลกของลูกหลานของเขาเราขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อเขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อลูกหลานของเขาเดินกับพระเจ้าพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสติปัญญาความรู้ความสามารถและความสำเร็จให้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆก็ตามพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองพูดไว้ว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ เราก็จะออกคำสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บมันออกไปจากร่างกายของทุกคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเราจะสั่งให้โรคนี้ออกไปด้วยความเชื่ออาเมนไหมครับสั่งด้วยความเชื่อหมายความว่าเมื่อพูดจบแล้วเมื่ออธิษฐานจบแล้วเราต้องคาดหวังการหายโรคอย่างทันทีคนที่ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวคนที่ลุกขึ้นนั่งไม่ได้ลุกนั่งคนที่ยืนไม่ได้ยืนคนที่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้เพื่อจะบอกว่าเราอยากจะคาดหวังว่าเมื่อเราอธิษฐานจบเราจะหายทันที คนป่วยจะหายทันทีอาเมนไหมครับ อาเมนเอามือวางตรงจุดที่ท่านเจ็บป่วยหรือนึกถึงหน้าเพื่อนโรคเพื่อนของท่านนะครับที่มีอยู่เราจะสั่งให้ออกไปจากร่างกาย พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเพื่อ สั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการออกไปจากร่างกายของเราเพราะเราเป็นเจ้าของร่างกายนี้เรามีสิทธิอำนาจเหนือร่างกายนี้และเราไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บอยู่โรคโควิดจงออกไปเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นกระเพาะอาหารการเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่การเป็นกรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาแต่เป็นอยู่ในร่างกายของคน ที่ฟังอยู่ในขณะนี้เราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ หายจากร่างกายนั้นเดี๋ยวนี้อาเมนขยับตัวครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าหายแล้วขอบคุณพระเจ้าและส่งคำพยานชีวิตนะครับแชทเข้ามาพิมพ์เข้ามาใน เพจเพื่อเราจะได้ติดต่อไปให้ทำคำพยานอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code สแกนเข้าไปเลยครับจะเห็นเมนูที่เป็นประโยชน์ฝ่ายวิญญาณเยอะเลยครับเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเมนูคำเทศนาหลายร้อยหลายคำเทศนาอยู่ในนั้นเมนูสิบแปดบทเอาไว้สอนผู้เชื่อใหม่ให้เติบโตในทางของพระเจ้า อยากจะประกาศข่าวประเสริฐเข้าไปที่ เมนูพระเจ้ามีจริงหรือเข้าไปในคลิปนะครับวิดีโอรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรส่งไปให้คนที่เราอยากจะประกาศ อยากจะส่งประสบการณ์ชีวิตคำพยานชีวิตที่มีอยู่หลายร้อยคำพยานชีวิตส่งไปให้บางคนที่มี เหตุการณ์มีสถานการณ์คล้ายๆกันส่งไปให้ได้เลยครับเลือกและส่งคลิปวิดีโอไปให้ในคลิปเมนูคลิป คำพยานชีวิตนะครับอยากจะ รู้คำตอบของคำถามต่างๆเป็นคริสเตียนทำอันนู้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมเข้าไปในเมนูตอบคำถามที่คริสเตียนมักถามและท่านจะเข้าใจสามารถจะตอบทุกคนที่ถามท่านได้อย่าลืมนะครับส่งมานาจานใหญ่ไปให้คนบางคนที่ท่านคิดว่าเขายังไม่มีโบสถ์เข้าเขาอยู่ในประเทศอยู่ในเมืองที่ไม่มีคริสเตียนเลยก็ทุกๆเช้าเวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณเราก็จะอ่านพระคัมภีร์และศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกัน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมาก มายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์